อำเภอเมืองตราด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด ดำเนินการจัดตลาดประชารัฐ คนไทยยิ้มได้ ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองตราด เนื่องในวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป วิสาหกิจชุมชน ชุมชนท่องเที่ยว ผลผลิตจากภายในแปลงครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนา เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าของดีของเด่นในอำเภอเมืองตราด เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ รวมถึงสร้างโอกาสในการพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนอำเภอเมืองตราดให้เศรษฐกิจฐานราก มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนอย่างแท้จริง